วัดภูมโนรมนะครับ ทางขึ้นไปเนาะ ทางขึ้นไปนะมีรถสองแถวขึ้นไปเนาะ เสียค่าบริจาคแล้วจะทำบุญเนาะ บริเวณรอบๆวัดนะ นี่รถสองแถว โอเคครับ วัดพุทธบาทภูมโนรม ทางขึ้นไปข้างบนนะไปไหว้พระใหญ่เนาะ ทางนี้ไปพญานาคนะครับมีรถจอดนะครับ จุดพักโดยสาร นะครับ ทางขึ้นมาค่ารถแล้วแต่จะทำบุญนะขึ้นมาตรงนี้ครับ